เอาละท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2533 เป็นวันที่อากาศร้อนมากที่สุด คนพูดเองก็ป่วยมาก อาการทางขารู้สึกว่าทางขาซ้ายมีอาการหนักขึ้น มันปวดน้อยแต่ว่ามันขัดข้องมากเดินไม่ค่อยจะไหวเพราะโรคเกาต์ ความจริงหมอที่รักษาจริงๆก็มีตั้งหลายคนอย่างหนึ่งนายแพทย์จรูญ ปีระยะวราพร สองแพทย์หญิงสมแสงโสม ปีระยะวราพร สามนายแพทย์ชนะศิริยานนท์ สี่นายแพทย์มนตรีอมรพิเชษกุล ห้านายแพทย์วัฒนะทิติดิลก และหกแพทย์หญิง พงพรดีปุ๊ก เจ้าดะเกษริน แล้วก็นายแพทย์นพพร แล้วก็แพทย์หญิงเตือนใจกลิ่นสุภานครสวรรค์ แล้วก็มีหมอโอเป็นคนขับรถ นอกจากนั้นก็ยังมีนายแพทย์พิเชษ จันทอิสระ อยุธยา แล้วก็แพทย์หญิงทิตินัน จันอิสระนะภรรยาของท่าน ทั้งหมดนี้ร่วมกันทำการรักษา แล้วก็ยังมีคุณสุทธิรักษ์เป็นหมอ ก็จี้ไฟฟ้า หมอจี้ไฟฟ้านี่ความจริงมีประโยชน์มาก ทำให้อาการเบาไปมาก อาการต่างๆคลายตัวแต่ว่าโรคเกาต์ยังอยู่นิดหน่อย เป็นนั้นว่าขอบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลายไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีหมอรักษา หมอรักษามีแล้วตั้งเยอะรวมแล้วประมาณ9หมอ และ10หมอด้วยกัน แต่ว่าขึ้นชื่อว่าโรคก็เป็นของธรรมดาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอยู่แค่นี้ดีกว่า ถ้าจะถามว่าเป็นอะไรบ้างก็ขอตอบว่าเดินไม่ถนัด วันนี้อาการท้องก็เสียด เมื่อเสียดก็เสียดไปเวลามันไม่มีเดี๋ยวหนังสือข้างหน้าจะไม่มี ก็เลยต้องทำหนังสือ ก็ขอเล่าความเป็นมาสักเล็กน้อยเอานี้ตอนนี้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆกัน คือว่าเรื่องหนักๆท่านอ่านและท่านฟังกันมาแล้ว นี่ก็มาฟังกันเรื่องเบาๆแต่ความจริงเรื่องเบาๆนั้นมันเป็นอย่างนี้นะก็ไม่เบานักแต่เรื่องนะมันเบา แต่ความรู้สึกของบุคคลผู้พูดนี่ไม่เบา เมื่อคือว่าเมื่อตอนกลางวัน วันที่ 19 เมษายน 2532 ตอนเช้าหลังจากพักจากงานประจำปีทำบุญประจำปีวันที่ 17-18 แล้ว วันที่ 19 ก็คอยธนาคาร จะมาแจ้งเรื่องรายรับไปจ่ายกันว่าธนาคารรับเงินไปเท่าไหร่ธนาคารไหนเท่าไหร่แล้วจะจ่ายเจ้าหนี้เท่าไหร่ก็ว่าไปตามเรื่อง ขณะที่ทางธนาคารยังไม่มาก็นอนภาวนาเรื่อยๆไปแก้รำคาญ ตามลีลาของคนแก่ เวลานั้นก็รู้สึกว่าจิตตกวูบขึ้นคล้ายๆกับมีสภาพความหลับไม่เต็มที่ เมื่ออาการอย่างนั้นเกิดขึ้นก็ปรากฏเป็นภาพ ว่าเดินไปในสถานที่หนึ่งไปคนเดียว ก็ไปพบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ท่านประทับยืนอยู่กลางบรรดาประชาชน แต่คนที่ล้อมท่านอยู่ก็ไม่มากแต่งตัวดีๆแต่ว่าไม่ใช่ข้าราชการ สำหรับผู้พูดนี้ไม่ได้เข้าไปคุยกับท่านยืนอยู่ข้างนอก เข้าไปในวงที่ท่านคุยกันแต่ว่ายืนอยู่ข้างนอกวง ไม่ไกลกันนัก ห่างกันก็ประมาณสัก 3-4 วา เพราะว่ามีเป็นพระอยู่องค์เดียว ก็ไม่ทราบว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงตรัสอะไรกับบรรดาประชาชนบ้าง แต่ก็มีความรู้สึกถึงอาการที่แสดงออกว่าเป็นกันเองทุกอย่าง ท่านไม่แสดงอาการถือตัวถือตนว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันเป็นพระราชินี ผู้เจ้าข้าเจ้าขาขอรับกับผมเป็นปกติธรรมดากับทุกคนที่ยืนล้อมอยู่หันหน้าไปทางโน้นบ้างหันหน้าไปทางนี้บ้าง เราเรียกหันพระพักนะ แต่วันนี้มันเสียดท้อง ก็ในช่วงขณะนั้นเองก็มีความรู้สึกว่าทุกคนที่นั่นต่างคนต่างเห็น มีคนคนหนึ่ง ขี่ม้าเราก็ควรจะเรียกว่าม้าแข่งหรือว่าม้าเทศ ม้าตัวสวยมากงามสง่ามาก เขานุ่งกางเกงสีเขียวๆน้อยๆแต่ไม่เหมือนทหารเขียวกว่าทหาร แล้วก็ ใส่ท็อปบูท ใส่เสื้อสีขาว ขับม้าตรงมาในหมู่ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีคุยกับบรรดาประชาชนอยู่ แต่ก็ไม่ทันจะถึงสำหรับคนที่นั่งขี่ม้ามานั่น รูปร่างลักษณะเป็นคนเนื้อเต็มสูงใหญ่ หน้าตาดีสวดทรงดีมาก ตอนแรกก็ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นอันตรายหรือจะเป็นศัตรู ต่อมาห่างจากเขาขี่ม้าวิ่งมาด้วยความเร็วห่างจากที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ยืนประทับคุยกับบรรดาประชาชนอยู่ห่างออกไปสักประมาณ1 กิโลเศษๆ ก็ปรากฏว่าที่ตรงนั้น มีม้าเป็นพนักนั่งเป็นม้าธรรมดาธรรมดาก็ทำเป็นไม้เป็นโต๊ะนั่งมีพนักยาวจะนั่งได้ประมาณสัก10 คน นั่งตามเรียงกันไปเรียงหนึ่งนะ เมื่อมาถึงที่ตรงนั้นแล้วก็ปรากฏม้าตัวนั้นล้มลง คนคนนั้นก็กระเด็นลงจากหลังม้าเลยทางหนึ่งมาค้างอยู่บนโต๊ะไม้ที่มีพนักพิงนอนเหยียดยาว ทุกคนก็พากันไปที่นั่นเว้นไว้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ท่านไม่ได้เสด็จไปด้วย แล้วคนที่ยืนเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวอยู่ก็ไม่ได้ไปทุกคน ไปกันประมาณนักไม่ถึง10 คนดี พอไปถึงที่ตรงนั้นแล้วก็ไปเห็นว่าคิดที่แรกก็คิดว่าเขาอาจจะมีอันตรายแค่เจ็บปวดต่างคนต่างคิดว่าจะไปช่วย แต่พอไปถึงเข้าจริงๆก็ปรากฏว่าคนนั้นตายสนิท เขาตายเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร ดูที่ร่างกายก็ไม่มีอะไรจะเป็นอาวุธจะมีปืนก็ดีลูกระเบิดที่ผูกมาก็ดีไม่มี เพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครเข้าไปจับตัวเขา มองดูแล้วไม่เป็นคนไม่มีอันตราย แต่ว่ามีคนหนึ่งในจำนวนที่ไปด้วยกันนั้น เขาบอกว่าเขาทราบว่าคนคนนี้มาจากไหน นี่พากันถามว่าคนคนนี้มาจากไหน คนนั้นก็บอกว่าโน่น คนที่ใช้เขามาอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อมองดูตามมือเขาชี้รู้สึกว่าไกลมาก เห็นก็คล้ายๆอยู่ขอบฟ้า หน้าตาไม่เหมือนคนไทย แต่ว่าจะขาวโพลงเป็นฝรั่งก็ไม่ใช่ แต่ว่าการไกลแบบนั้นก็ดูไม่ชัดก็ดูได้แต่ตั้งแต่แค่อกถึงหน้า ไกลๆก็จะไม่ได้ถนัด คนนั้นเขาบอกว่าคนกลุ่มนั้นที่นั่งอยู่ 3-4 คนนั่นแหละ เขาใช้ให้คนนี้มาทำร้ายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ถามว่าเขาจะให้ทำร้ายถึงไหนคนนั้นก็ตอบว่าถึงชีวิต เขาสั่งให้มาฆ่า จึงได้ถามคนที่พูดถามว่าคุณรู้ได้ยังไง เขาบอกว่าเขารู้เรื่องมาดีเขาว่าอย่างนั้นนะแต่คนนั้นเป็นผู้ชายเขาไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน เขารู้เรื่องดีเขาทราบว่าวันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาที่นี่ตามแผนการตามหมายกำหนดการ แล้วก็พวกเขาที่ยืนล้อมพระเจ้าอยู่หัวอยู่ประมาณทั้ง10 คนเศษ พวกนี้เป็นพวกราชองครักษ์ เขาเรียกว่าราชองครักษ์พิเศษคือพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ตั้ง เขาเป็นคนที่มีความจงรักภักดีจริงวันนี้เขาจะมาต่อต้านกับศัตรูของพระเจ้าอยู่หัว แต่ก็เป็นการบังเอิญที่คนคนนี้รับจ้างมาการรับจ้างราคาแพงมาก เขามาตายเสียก่อนเขาจึงไม่ต้องลงมือทำร้าย และนี่เป็นความฝันบรรดาท่านพุทธบริษัท นิมิตอย่างนี้ความจริงถ้าจะคิดกันไป จะว่าดีก็ดีจะน่าตกใจก็น่าตกใจ หลังจากนั้นจะได้ถามบุคคลคนนั้นเขาว่าคนที่เขาคิดน่ะเขาเป็นใคร เขาก็เลยบอกว่าขอสงวนไว้ เวลานี้ผมเองก็อยู่ในลักษณะเป็นพวกของเขา เรียกว่าซ้ายในขวาขวาในซ้ายเขาว่าอย่างนั้นนะผสมกันอยู่ คอยป้องกันการเป็นศัตรูกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว พวกเราก็ดีใจ แล้วก็ถามก็ตอบไปว่าในเมื่อเขาไม่มีอาวุธมาอย่างนี้แม้แต่ปืนก็ไม่มี ลูกระเบิดที่จะผูกพ่วงมาก็ไม่มีเขาจะทำร้ายพระเจ้าอยู่หัวแบบไหน เขาบอกว่าอาวุธที่มันร้ายแรงกว่านั้นมีอยู่เป็นชิ้นเล็กๆมีในร่างกายของเขา ยังเลยถามว่าถ้าอย่างนั้นจะค้นได้ไหมเขาบอกอย่าไปแตะต้องเข้าดีไม่ดีพวกเราตายทั้งหมด เวลานี้ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ดีพระสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ตาม เสด็จประทับอยู่ยังอยู่ในรัศมีของอาวุธรายนี้ ก็เป็นนั้นว่าเมื่อความฝันมาถึงตอนนี้ก็สะดุ้งตื่น ก็มีความรู้สึกในใจว่าเวลานี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรา อาศัยบุญญาธิการที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาแก่ปวงชนชาวไทย จะเป็นชาวไทยก็ตามจะเป็นชาวเทศก็ตามทุกชาว พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีความเมตตาทั้งหมด และพระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่คนทุกคนทุกชั้นทุกเหล่า และมีความลำบากยากแค้นหวังจะช่วยประชาชนคนไทยทั้งชาติให้มีความสุข ทรงทำงานทุกอย่างเพื่อความสันติสุขของปวงชนชาวไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ศาสนาทุกศาสนาพระองค์ก็ทรงเป็นอุปถัมภ์ เข้าใจว่าบุญญาธิการเก่าของพระองค์ก็ดี บุญญาธิการใหม่ของพระองค์ก็ตาม สนับสนุนให้พระองค์พ้นจากภัยอันตราย ถ้าความฝันที่ว่าฝันเมื่อสักครู่ที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้จะคิดว่า มันเป็นเรื่องความฝันกลางวันที่ไร้เหตุผลก็ไม่แน่นอนนัก เพราะว่าเป็นความฝันเกี่ยวกับอารมณ์ที่เป็นสมาธิ แต่ก็ไม่ใช่อารมณ์ของฌานสมาบัติไม่ใช่ทิพยคุยาน จะถือว่าเป็นทิพยคุยานเป็นการพยากรณ์อย่างนี้มันก็ไม่ถูกมันเป็นความเคลิ้มของอารมณ์จิต และนิมิตก็เกิดขึ้น แต่ถึงกระไรก็ดีก็เหมือนมาที่ดีใจที่ประมุขของชาติที่ชาวประชาชนชาวไทยทั้งหลายมีความเคารพทรงปลอดภัย และก็จะปลอดภัยต่อไปจนกว่าจะถึงอายุขัยของพระองค์ นี่เป็นเรื่องคิดว่าเบามันก็ไม่เบานะมันก็หนัก เลยตามหัวข้อของเรื่องนี้ใครชื่อว่าผี หัวด้วน ที่วัดบางนมโค ก็ขอนำเรื่องผีวัดบางนมโคมาเล่าสู่กันฟัง ความจริงเรื่องนี้ก็เขียนไว้แล้วในเรื่องหนังสือของพ่อปานแต่ว่ายกทรง <coughs> ท่านก็พยายามบอกว่าเอาเรื่องเกร็ดๆเล็กๆน้อยๆมาลงธรรมวิโมกข์บ้าง ก็คิดว่าธรรมวิโมกข์เป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะ <coughs> เรื่องเกร็ดๆที่ไร้สาระก็ไม่น่าจะนำไปเขียนในที่นั้น สำหรับหนังสืออ่านเล่นอะไรก็ได้ เรามาคุยกันเล่นๆแล้วก็ขอพูดต่อไปอีกนิดหนึ่ง ว่าหลังจากนั้นแล้วตอนสายธนาคารก็มา <coughs> เมื่อเซ็นชื่อรับเงินลงบัญชีที่เรียบร้อยแล้วก็สั่งจ่าย ตามหน้าที่ของการรับเงิน เมื่อสั่งจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาตอนบ่ายโมงก็ลงรับแขก บ่าย 3 โมงก็เดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่อวันรุ่งขึ้นวันที่20จะไปวัดสามพระยากับวัด ปฐมคงคา ความจริงงานจริงๆเป็นงานของวัดสามพระยา ตอนนั้นก็เป็นการบังเอิญยกทรงก็นัดให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาคุยกันตามเรื่องตามราว ตามภาษาคุยกัน วันนั้นก็คุยกันเรื่องเกร็ดต่างๆยกทรงก็บอกว่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้ก็ควรจะเล่าสู่กันฟังบ้าง แล้วก็ตอนหลังท่านยกทรงก็ชักชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอุทิศส่วนกุศล และขอบารมีขององค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระอรหันต์ทั้งหมดพรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหมด ขอให้คุ้มครองป้องกันภัยพิบัติ ที่เพิ่งเกิดขึ้นแก่มาพระมหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถ ความจริงวันนั้นเขาทำตามนั้นไม่ได้เล่าเรื่องนี้เขาฟัง ก็เป็นน่าอัศจรรย์แต่ก็ดีใจอยู่มาก ที่เห็นภาพอย่างนั้น <coughs> ว่าถ้าใครจะคิดห้ามหันทำร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีพระบรมราชินีนาถก็ดี เขาผู้นั้นจะอับปางไปเองอันนี้ก็ดีใจ นี่ก็มาคุยกันเรื่องพี่ผีหัวขาด ตอนที่บวชใหม่ๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย เป็นพรรษาที่สอง พรรษาที่สองนี่ตั้งแต่พรรษาที่หนึ่งอยู่ในป่าช้า พรรษาที่สองก็ยังอยู่ในป่าช้า พรรษาที่สามก็ยังอยู่ในป่าช้า แต่ว่าการอยู่ป่าช้าก็อยู่แต่กลางคืนกลางวันเข้ามารวมกับพระในวัด บิณฑบาตด้วยกันฉันภัตตาหารด้วยกันทำวัดสวดมนต์ด้วยกันแต่หมดจากงานก็เข้าป่าช้า แต่เวลานั้นก็ยังเรียนนักธรรม พรรษาที่หนึ่งเรียนนักธรรมตรีพรรษาที่สองเรียนนักธรรมโทพรรษาที่สามเรียนนักธรรมเอก แล้วก็ที่วัดบางนมโคหลวงพ่อปาน ท่านก็ทำงานก่อสร้างก็ช่วยท่านตามกำลัง เวลาก็แบ่งเวลาว่าเวลานี้ดูหนังสือเวลานี้ทำงานของวัด เวลานี้เป็นเวลาที่ปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาญาณ เวลานี้แบ่งเวลาดูหนังสือ ก็รวมความว่าการใช้กำลังเจริญกรรมฐานเวลานั้น ก็ทำหนึ่งตอน4 ทุ่ม หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จ ก็กลับไปดูหนังสือเพื่อเรื่องในการเรียนนักธรรม ดูหนังสือแล้วตอบปัญหาที่ครูถามมาบ้าง หลังจากนั้นพอ4 ทุ่มก็เจริญกรรมฐาน5 ทุ่มก็นอน หลังจากนั้น 1:30 ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตื่น ลุกขึ้นล้างหน้าล้างตา BooCha พระถึงเวลา 2:00เริ่มเจริญพระกรรมฐาน เวลา 4:00พระเตียคังเลิก หลังจากนั้นก็ดูหนังสือจนกว่าจะสว่าง เมื่อสว่างแล้วก็ไปบิณฑบาตกับพระขณะที่บิณฑบาต <coughs> ก็ว่าอิติปิโสภควาเรื่อยไปจนกว่าจะกลับ เมื่อจบแล้วก็ขึ้นต้นใหม่จบแล้วก็ขึ้นต้นใหม่เวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทเขาใส่บาตร ก็หยุดว่าอิติปิโสนึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหมด พรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหมดนึกในใจว่าขอท่านผู้มีคุณจงมีความเป็นอยู่ในการคล่องตัว หรือว่าจะมีความร่ำรวยในความเป็นอยู่ของท่าน นึกอย่างนี้จะมีผลแบบไหนก็มันก็เป็นเรื่อง ของการของผล แต่ความรู้สึกจริงๆนึกอย่างนั้นทุกบ้านทุกคนที่ใส่บาตรขณะที่กำลังรับบาตรอยู่นึกอย่างนั้นตลอดเวลา พอก้าวออกเดินจากคนกลุ่มนั้นไปข้างหน้าก็นึกอิติปิโสเรื่อยไป ทำอย่างนี้ตั้งแต่ไปจนกลับ ถามว่าทำอย่างนี้กี่ปี ก็ต้องตอบว่าทำอย่างนี้ทุกปี จนกระทั่งเวลาที่คุยที่ยังไม่ว่างอิติปิโสเลย อิติปิโสนี่ว่างไม่ได้เพราะชอบใจมาก อันนี้สำหรับเรื่องปีที่หนึ่งยังไม่ต้องคุยมาคุยกันปีที่สองเลยแล้วจะย้อนไปปีที่หนึ่งใหม่ มาพูดเรื่องผิวหัวขาดซะแล้วนี่ ก็เป็นว่าพรรษาที่สอง วันหนึ่งก็เข้าไปขออนุญาตหลวงพ่อปาน มันมีกุฏิอยู่สองหลังเขาเรียกหน้าศาลาใหญ่เป็นกุฏิคู่ชั้นบน หลวงพ่อปานนั้นทำเพื่อให้เป็นโรงเรียนนักธรรม แต่ว่าเวลานั้นยังไม่เป็นโรงเรียน แล้วก็ยังไม่เป็นที่อยู่ของพระ ก็มีกุฏิหลังหนึ่งทางด้านทิศใต้ ขอโทษนะทางด้านทิศเหนือ วัดบางลงโคเขาเรียกตามกระแสน้ำไปเผลอไปตามเขา หลังด้านทิศเหนือนี่มีพระขึ้นไปอยู่ พื้นยังไม่เรียบ หลังด้านทิศใต้ยังไม่มี เขาก็ถูเขาก็เช็ดกันสะอาดพอสมควร เป็นกุฏิที่มีชานคอนกรีตล้อมรอบ กว้างมาก แต่บังเอิญก่อนหน้านั้นมีพระสามชุดชุดละสององค์ ขึ้นไปอยู่ ปรากฏพอขึ้นไปอยู่แล้วคืนที่สามวันที่สามหลังจากคืนที่สามแล้วทุกองค์ก็ลงกลับนอนที่เดิม ถามว่าทำไมถึงไม่อยู่ต่อไปมันเงียบดีเขาบอกมันเงียบเกินไป ถามว่ามีอะไรไหมท่านก็บอกว่ามันจิตความจริงๆแล้วมันเงียบสงัดมีความสุขดีมากแต่ว่ามันมีเงียบเกินไปผมมันชอบคุย ก็เลยต้องลงมา แล้วพระท่านขึ้นไปอยู่ลงมาแบบนั้นสามคืนลงสามคืนลงสามคืนลงสามชุด ชุดละสององค์ พอชุดที่สามผ่านไปเห็นว่าง ก็นึกว่าเราน่าจะไปอยู่ ตอนกลางวันก็ไปกราบหลวงพ่อปานขออนุญาตบอกผมขออนุญาตไปอยู่บนกุฏิหลังนั้นครับ ท่านบอกอย่าเพิ่งขึ้นไปเลยให้จิตใจมันดีกว่านี้ซะก่อน ก็กราบเรียนท่านบอกว่าการอยู่ในป่าช้าก็ชิน ที่นี่ก็อยู่ใกล้คน แล้วก็เป็นที่สงัดประการที่สองเวลาเดินลงมาข้างล่างก็ไม่ต้องเกรงหนาม ไม่มีหนามว่าโล่งมีถนนพระปานท่านทำถนนเดิน เดินสบายท่านก็ยับยั้ง ขออนุญาตท่านไปนั่งกรรมฐานที่พระเจดีย์ท่านก็บอกจะว่าอย่าเพิ่งไปเลย ขออนุญาตไปที่โบสถ์ท่านบอกอย่าเพิ่งเลยไปอยู่ที่เก่าก่อน เมื่อกลับออกมาจากท่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้ที่ตรงนั้นมันเป็นยังไง ในเมื่อว่าพระทุกองค์บอกว่าที่นั่นมีความสุขสงัดแล้วอยู่ชั้นสูง ไกลจากเสียงคนไกลจากเสียงนก มันน่าจะมีความสุขแต่ว่าในเมื่อท่านห้าม ก็ลองดูสักนิดหนึ่ง คิดว่าวันนี้ควรจะลองฝืนอาจารย์ดูสักหน่อย ที่ท่านห้ามเราจะไป ก็จัดแจงแต่งตัวพอเวลาค่ำประมาณใกล้2 ทุ่มก็แต่งตัวผ้าสังฆติดี เรียบร้อยทุกอย่างหมดเดินขึ้นมาบนกุฏิหลังนั้นเป็นชั้นบน พอเข้าไปแล้วก็ไปนอนกราบพระธรรมสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยนิดหน่อย ตามธรรมเนียม แล้วก็อ่านหนังสือ เรียนนักธรรมเวลานั้นเรียนนักธรรมโท ก็ปรากฏว่ากุฏิหลังหนึ่งมีคนคุยเสียงดังไม่ใช่เสียงเป็นไม่4-5 คนเป็นเสียงคนประมาณเป็นร้อยคน เสียงดังมากก็คิดในใจว่าเมื่อกี้นี้เราหลีกมายังไม่มีใครกุฏิก็ใส่กุญแจ หน้าต่างรอบตัวก็ปิดหมดกรงกรอนหมด ในเวลานี้คนมายังไงเป็นนับ ตามเสียงแล้วเกิน100 คน เมื่อยิ่งฟังเสียงก็ยิ่งดังก็อ่านหนังสือเรื่อยไป ยิ่งอ่านหนังสือเรื่อยไปใจก็ดังหนักเข้าดังในที่สุดจนนึกรำคาญในใจว่าไอ้หมอนี่มันมาจากไหนกันนะ จะจำว่าเป็นเสียงพระอะไรสักองค์หนึ่งก็ไม่มีจำไม่ได้ ภาษาที่พูดเป็นลีลาของภาษาไทย เสียงใหญ่ๆแต่ว่าฟังรู้เรื่องสักคำก็ไม่มีไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกัน ก็คิดในใจว่าบางทีพวกที่เขามาทำเขื่อนหน้าวัดพวกเจ๊ก จะขึ้นมานอนก็คิดอีกทีว่าภาษาเจ๊กนี่เราฟังไม่รู้เรื่องแต่เรารู้ภาษา ถ้าพูดภาษาเจ๊กนี่รู้ถึงแม้เราจะอยู่ในห้องเจ๊กพูดนอกห้องเราก็รู้ว่าคนนั้นเป็นเจ๊ก แต่ว่าสำเนียงที่พูดนั้นไม่ใช่เจ๊ก ในเมื่อแปลกใจก็ลุกขึ้นเวลานั้นไฟฟ้าไม่มีหยิบตะเกียงรั้วแล้วก็ถือไฟฉาย เดินไปที่ประตูกุฏิหลังนั้น ปรากฏว่าที่ประตูใส่กุญแจ ให้กุญแจอาตมาเนี่ยมีลูกขอพระท่านไว้ เมื่อเห็นเขาประตูใส่กุญแจก็ยังไม่เปิดประตูก็เดินไปรอบๆตัว ว่าหน้าต่างบานไหนเปิดบ้างบางทีเขาจะไม่ไขกุญแจหรือไขกุญแจแล้วเข้าไปเขาก็ใส่กุญแจข้างนอกเปิดหน้าต่าง คุยกันเพื่อเป็นการหลอกเราและรบกวนไปดูแล้วหน้าต่างทุกบานก็ปิดหมด กลับมาหน้าประตูอีกทีหนึ่ง ไขกุญแจเข้าไปดู เอาตะเกียงรั้วเข้าไปด้วยฉายไฟฉายด้วยก็ไม่มีอะไรมีแต่ขี้นก ไปดูหน้าต่างทุกบานก็ใส่กลอนปิดสนิท ก็นึกในใจว่าเมื่อกี้นี่บางทีหูเราอาจจะฝาดไป พอหูฝาดไปก็ไม่เป็นไร แต่ความจริงก็ฟังอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะฝาด แล้วก็มายืนข้างนอกเงี่ยหูฟังว่าใครคุยที่ไหนหรือพระคุยที่กุฏิเสียงดัง ถ้าตามปกติถ้าพระจะคุยเสียงดังแบบนั้นไม่ได้หลวงพ่อปานท่านอยู่ ไม่มีใครกล้าแสดงแบบนั้นก็เป็นว่าเงียบเสียงก็เงียบสงัดเวลานั้นก็ยังไม่ดึกประมาณสัก2 ทุ่ม จึงตัดสินใจว่าในเมื่อไม่มีอะไรก็ช่างเรากลับไปดูหนังสือต่อไป พอเดินหันหลังให้เดินมาสักประมาณสัก2 วาก็ปรากฏเสียงฮาดังขึ้นในห้องนั้นอีก ก็แล้วก็เสียงคุยเพื่อกันอีก ก็เข้าไปใหม่ไปยืนฟังก็ยิ่งคุยดังหนักเข้าไขกุญแจเข้าไปดูไม่มีอะไรอีก ก็เลยคิดในใจว่าเสียงนี้คงไม่ใช่เสียงคน ถ้าจะว่าเสียงผีทำไมเสียงไม่น่ากลัว ฟังแล้วก็รู้สึกเป็นปกติว่าเป็นเสียงธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เสียงน่ากลัวอะไรก็ปล่อยกันไป มาเดินกลับมาถึงที่นอนถึงที่พักถึงห้องพักเขาก็ยังคุยกัน ก็เลยนึกในใจว่ามันอยากจะคุยก็ช่างมันอยากจะคุยก็เป็นเรื่องของมัน เราจะอ่านหนังสือก็เป็นเรื่องของเรามันเรื่องแต่ละคนต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีความพอใจ ก็อ่านหนังสือเรื่อยไปจนทั้งถึงเวลา4 ทุ่ม เมื่อถึงเวลา4 ทุ่มก็เริ่มเจริญกรรมฐาน พักพวกก็คุยดังมากขึ้นอีกก็ตามใจ ก็เลยนึกว่าดี เราจะได้ใช้กำลังใจของเราเป็นการพิสูจน์สมาธิ ว่าสมาธิของเรานะรำคาญในเสียงไหม ถ้าสมาธิของเรารำคาญในเสียงก็แสดงว่าสมาธิของเรายังไม่ถึงปฐมฌาน ถ้าไม่รำคาญในเสียงแสดงว่าสมาธิของเราถึงปฐมฌาน เมื่อทำไปเสียงก็คุยดังไปมันก็ปกติเราก็ภาวนาเรื่อยไปรู้ลมหายใจเข้าออกเรื่อยไปตามปกติไม่แปลก และต่อมาก็มาคิดในใจว่าเวลานี้เราอารมณ์เขาอยู่เราขนาดไหน ก็รู้สึกว่ากำลังใจใครอยู่ในขนาดของปีติ ความอิ่มเอิบของปีติมีขึ้น ความชุ่มชื่นใจมีขึ้น แสดงว่ากำลังสมาธิสูงขึ้น เมื่อฟังเสียงไปเสียงไปสักครู่เดียวพอก็ปรากฏเขาก็ยังไม่ตั้งใจฟังเสียงนั้นพระภาวนาของเราเอง สักประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏเสียงเงียบไป พอถึงเวลา4 ทุ่มถอนสมาธิเสียงข้างนอกฮาขึ้น ฮาสนัด บอกแม่เสียงดังขนาดนี้ยังไม่รำคาญอีกโว้ยแล้วเขาก็เงียบไปอรบรรดาท่านทั้งหลาย เวลานี้สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี